สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับโฟกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะลูกค้าท่านไหนสาวก Toyota altis นะคะ มาทางนี้เลยนะคะ วันนี้มี altis ตัวใหม่เข้ามาเลย ตัวนี้จะเป็น altis ปี 2017 รุ่น 1.6G นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ ลูกค้าขาจะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใกล้ๆเลย แต่ละจุดของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนเครดิตดีฟรีดาวน์หรืออยากจะเข้ามาชมรถของจริงที่บริษัทเพชรยนต์เราจะมี 2 สาขา สาขา 1 จะอยู่เส้นเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ สาขา 2 จะอยู่เส้นเสรีไทยถัดจากซอย 95 มานี่เอง หรือโทรที่ 084-592-9286 ได้เลย เรามาดู altis 1.6G ตัวที่อยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะเราไล่ไปดูใกล้ๆเลยนะคะ เริ่มจากไฟเลยนะคะ ไฟลูกแก้วตัวนี้จะไปเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมด้วยไฟนะคะ Daytime Running Light นะคะ ลูกค้าขาลงมาข้างล่างตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ไฟสวยงามมากๆเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นโฉม minor change นะคะลูกค้านะคะ พร้อมด้วยฐานเปียโนแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะสวยงามมากเลยนะคะหรูหราดูดีมีสมัยนะคะโฉบเฉี่ยวนะคะ ยางตัวนี้จะเป็นยางแม็กเดิมๆจากโรงงานล้ออลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราซูมไปดูใกล้ๆยางปี 2019 นะคะ แม็ก 17 นะคะ ลูกค้า ไล่ขึ้นไปเลยจ้ะกระจกมองข้างนะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวซ้ายขวาอัตโนมัติแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในรถกันค่ะ Toyota altis คันนี้นะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ 580,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลย รถคันนี้จะเหมาะสำหรับนักธุรกิจข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ แม่ค้าก็ได้นะคะ แม่ค้าหรือผู้ที่ติดแบล็คลิสต์อย่าคิดว่าเราไม่สามารถออกรถได้นะคะ ทักเข้ามาคุยกันก่อนเราดันทุกอาชีพเลยนะจ๊ะตัวนี้ค่ะพวงมาลัยเลย สวยงามมากๆ มัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยนะคะนะตัวนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังเลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าค่ะด้านกระจกค่ะนะคะ กระจกซ้ายขวาหน้าหลังอยู่ทางนี้เลยนะคะ ล็อกรถอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า แอร์ปรับได้ทุกทิศทางเลยนะคะ พร้อมด้วยจอ LED แบบนี้นะคะ เสียบรองรับสาย USB CD MP3 สาย AUX ได้เลย นะคะ ลูกค้าทางด้านบนเนาะยังมีพลาสติกห่อหุ้มอยู่เลยนะคะรถตัวนี้ใหม่มากค่ะ ลูกค้า เดิมๆเลยเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ดูค่ะ แล้วก็เป็นช่องวางแก้วน้ำเป็นที่เก็บของแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะโฟบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบปรับเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับทางนี้ได้เลยนะคะ ยางกันรอยตัวนี้จะไม่มีเสื่อมสภาพแต่อย่างใดทางด้านขอบกระจกแบบนี้นะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆนะคะ รุ่นนี้เป็นปุ่มพุชสตาร์ทด้วยด้านหลังค่ะ พร้อมด้วยเข็มขัดทุกนิรภัยทุกเส้นเนาะเบาะค่ะยังกระชับและดูดีอยู่มาก รถตัวนี้จะเป็นรถใช้งานไม่เกิน 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้า ท่านไหนสนใจทักมาได้เลย เดี๋ยวโฟพาไปดูหลังรถเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ รถสภาพดีๆ แบบนี้นะคะ เหมือนออกมาจากศูนย์เลยนะคะ ข้างหลังเป็นระบบไฟ LED แบบนี้เปิดเข้าไปเลย บุด้วยพรม แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะจะเป็นยางอะไหล่แบบนี้นะคะ พร้อมด้วยแม่แรงถุงเครื่องมือเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานมาเลยค่ะ ระบบกล้องหลังแบบนี้นะคะ ลูกค้าคะเดี๋ยวเราจะไปเปิดดูห้องเครื่อง ให้ลูกค้าได้เชยชมกันว่ารถคันนี้นะคะ ภายในห้องเครื่องใหม่มากๆนะคะ ของเราจะยึดสโลแกนคือไม่รับรถที่ตัดแต่งตัวเครื่องพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะคะ ลูกค้าเดี๋ยวโฟพาไปดูภายในห้องเครื่องกันค่ะ เราเริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆแท้จากโรงงาน มีเครื่องหมายมอกแบบนี้เลยนะคะ ไล่ไปดูกันเลยนะคะ พร้อมด้วยสัญลักษณ์โตโยต้านะแบบนี้ ภายในห้องเครื่องค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันนะคะ ลูกค้าเครื่องไม่สั่นนะคะ คานหน้าไม่มีการงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าขา นะลูกค้าท่านไหนสนใจเนาะอยากได้รถสภาพดีๆ แบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ลูกค้า นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โฟด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ